สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย กฎใหม่ แปด ข้อออกแล้ว ห้ามโพสต์ลง Facebook ถ้ายังทำอีกโดนปิดเฟซแน่ๆ สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ Facebook ทุกท่านจะต้องรู้ว่าตอนนี้กฎหมายออกมาแล้ว แปด ข้อ หากใครฝ่าฝืนทั้ง แปด ข้อนี้อาจจะโดนห้ามเล่น Facebook เลยก็ได้ บางครั้งอาจจะโดนปิดโดยไม่ทันรู้ตัว และในปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกสื่อโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Facebook นั้นกลายเป็นปัจจัยห้าของชีวิตในยุคปัจจุบันไปแล้วก็ว่าได้ ไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนทำอะไรอยู่หรือคิดอะไรอยู่ เราก็จะโพสต์ผ่านหน้าไทม์ไลน์ของเรา แต่รู้หรือไม่ว่ามีอยู่ แปด ข้อที่ห้ามทำนั่นก็คือ หนึ่ง ภาพที่ไม่เหมาะสม ห้ามโพสต์ภาพและคลิปที่เป็นอันตรายต่อคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นอนาจารเปลือย ถึงแม้ว่าคุณจะโพสต์ลงไปให้ญาติพี่น้องของคุณเห็นก็ตาม ห้ามโพสต์ลงไปเด็ดขาด สอง ภาพของผู้หญิงที่ไม่พึงประสงค์ ข้อนี้เราก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าจะเข้าข่ายอนาจารนั่นเอง ให้ระมัดระวังในเรื่องของจุดที่ล่อแหลมมากจนเกินไป สาม ภาพก้น ข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อสอง ถึงแม้ว่าเราจะเบลอหน้าเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพก้นของเด็กน้อยที่เป็นญาติของเราก็ตาม ใครที่ผิดกฎข้อนี้เตรียมแอคเคาท์ปลิวได้เลย สี่ ห้ามผู้ใดฝ่าฝืนเรื่องของคดีต่างๆ ห้ามออกมาโพสต์สารภาพบาปบนช่องทางของ Facebook เพราะว่าคุณมาร์กนั้นเขาไม่สนับสนุน และคิดว่านี่คือชุมชนไม่ใช่ของหมู ห้า ห้ามกล่าวว่าบุคคลอื่น หรือที่เรียกกันว่าแฉ เพราะคุณไม่มีสิทธิ์ไปเปิดเผยชื่อนามสกุลบัตรประชาชนของผู้อื่น ถึงแม้ว่าเขานั้นจะผิดจริงๆ หก ห้ามปลุกระดมก่อความวุ่นวาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเมือง ข้อนี้ห้ามทำโดยเด็ดขาด เจ็ด ห้ามดูถูก ห้ามใส่ร้าย ห้ามโพสต์ภาพเหยื่อ อย่างเช่นพบว่าผู้หญิงคนหนึ่งไปแย่งสามี แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการใส่ร้าย แปด ข้อสุดท้ายนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าห้ามซื้อขายสิ่งของผิดกฎหมายต่างๆ ข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างจะร้ายแรง นอกจากจะผิดกฎระเบียบของ Facebook แล้วนั้น ยังผิดกฎหมายอีกด้วย ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ โพสสาระ ดอทคอม สายตรงกฎหมาย แหล่งความรู้ด้านกฎหมายเพื่อความยุติธรรม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ